You and I, we are.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยที่ 7 เด็กน้อยมารยาทงาม EP 2 ต่อจาก EP ที่แล้วในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่ 4 และเรื่องที่ 5 กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้น Teacher โมก็จะพาเด็กๆไปฟังเพลง หนูน้อยมารยาทดีก่อนนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
กิริยาสุภาพอ่อนหวานใช้เรียกขานเด็กๆที่ดี วาจาไพเราะสวัสดี ทุกครั้งที่มีโอกาส ทักทาย เด็กชายลงท้ายด้วยครับ เด็กหญิงก็รับตอบว่าค่ะได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป ไม่พูดเสียงดังเกินไป แล้วรู้จักใช้คำว่าขอบคุณ ขอโทษให้เป็นนิสัย หากทำให้ใครเดือดร้อนเคืองคุณ สัมมาคารวะรู้คุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วเมตตา
เรื่องที่ 4 การเดิน การเดินอย่างถูกวิธี คือเดินหลังตรงไม่เดินหลังค่อม ไม่ควรแกว่งแขนแรงๆ แกว่งแต่พองาม การเดินหลังผู้ใหญ่ไม่ควรแซงหน้าหรือเดินไปกระแทกผู้ใหญ่ ควรก้าวเท้าพอดี ไม่กว้างหรือแคบจนเกินไป การเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่ควรค่อมตัวลงไหว้หรือค่อมตัวเล็กน้อยแล้วเดินผ่านไป เรื่องที่ 5 การรับส่งของ การรับส่งของขณะยืน ถ้าเด็กๆจะส่งของให้ผู้ใหญ่ให้เด็กๆเดินเข้าไปใกล้ ย่อตัวลงน้อมตัวแล้วส่งของให้แล้วไหว้นะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ให้ของกับเด็กๆ เด็กๆจะต้องรับของจากผู้ใหญ่ และควรแสดงความเคารพและขอบคุณด้วยการไหว้ค่ะ การรับส่งของขณะนั่งเก้าอี้ ถ้าเด็กๆจะส่งของให้กับผู้ใหญ่ให้เด็กๆเดินเข้าไปใกล้ ย่อตัวลงแล้วคุกเข่าส่งของและไหว้นะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ให้ของกับเด็กๆ เด็กๆจะต้องรับของด้วยสองมือ และจะต้องไหว้ก่อนรับของด้วยนะคะ การรับส่งของขณะนั่งพื้น ถ้าเด็กๆจะส่งของให้กับผู้ใหญ่ เด็กๆจะต้องเดินเข้าไปใกล้และนั่งพับเพียบหรือคลานเข้าไปใกล้ วางของแล้วยกมือขึ้นไหว้ก่อนส่งของนะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ให้ของกับเด็กๆ เด็กๆควรยกมือไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ส่งของให้นะคะต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือสาระที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่ 1 ขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 57 นะคะ มาดูโจทย์กันก่อน โจทย์บอกว่าให้เด็กๆวาดภาพประกอบหรือความรู้ของหนูเกี่ยวกับกระดูกว่าเด็กๆเคยเห็นกระดูกที่ไหน กระดูกมีลักษณะอย่างไร ตัวอย่างเช่น teacher ไปกินไก่ KFC ใช่ไหมคะเด็กๆ teacher ก็เลยรู้ว่ากระดูกไก่มีลักษณะแบบนี้ มีลักษณะเป็นชิ้นแบบนี้นั่นเองค่ะ และให้เด็กๆระบายสีอย่างสวยงามด้วยนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 58 นะคะ โจทย์บอกว่าถ้าคนเราไม่มีกระดูก คนเราจะมีลักษณะอย่างไร ให้เด็กๆวาดภาพ เมื่อเราไม่มีกระดูกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น teacher โมวาดภาพคนที่มีลักษณะตัวเหลว ไม่สามารถทรงตัวได้นะคะเด็กๆ และให้เด็กๆระบายสีอย่างสวยงามด้วยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 60 นะคะ อวัยวะกับกระดูกของอวัยวะชิ้นใดมีความสัมพันธ์กัน ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่นะคะเด็กๆมาดูภาพแรกด้านซ้ายนะคะ เป็นภาพแขนนั่นเอง แล้วเด็กๆมาสังเกตดูสิคะว่า ภาพกระดูกด้านขวา ภาพใดมีความสัมพันธ์กับภาพแรก คือภาพกระดูกภาพที่ 4 นั่นเองค่ะ แล้วภาพที่ 2 คือภาพศีรษะ แล้วกระดูกจะมีลักษณะเป็นยังไงนะ ตรงกับข้อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คือภาพกะโหลกศีรษะนั่นเองค่ะเด็กๆ ที่เหลือให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ไหนมาดูซิว่าเด็กๆทำถูกกันหรือเปล่า ต่อไปให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 64 ให้เด็กๆช่วยวาดภาพอาหารที่เสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรง และอาหารที่ทำให้กระดูกผุ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ เช่น Teacher โมวาดภาพนม ปลา เนื้อ ไข่ ผักผลไม้ เพราะเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงนั่นเองค่ะ และ Teacher โมก็วาดน้ำอัดลม กาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะทำให้กระดูกผุนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ Teacher โมก็มีความรู้มาเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
You and I, we are.